อุ้ยเนาะดู ท่านจ๋า ดู ผลลิงงอน ใหญ่มากจ้าดู โอ้โห ปลาลิงงอนจ้ะ ลูกแดงแดงแดงๆเนาะ โอ้โห งานนี้ไม่เก็บกินไม่ได้แล้วจ้ะชิมหน่อยหนึ่ง เก็บชิมนิดหนึ่งจ้า นี่ โอ้โห นี่ค่ะ โอ้โหเก็บง่ายมากเลย สวัสดีค่ะทุกท่านจ๋าโอ้วันนี้งกหัวอย่างเดียวเลยเพราะว่ามือไม่ว่างนั่นเองนะจ๊ะนี่คือผลลิงงอนนะจ๊ะที่เจ๊แบบจะพาทุกท่านเดินชมป่าลิงงอน เยอะมาก อดไม่ได้ก็เลยต้องแบบหยุดชิมดูก่อนนะคะอุ้ยดูยุงดูยุงอุ้ยยุงเยอะมาก ชิมดูก่อนว่า จะถึงเวลาเก็บหรือยังยังนะคะอีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง อืม ไม่ยังฝาดฝาดอยู่เจ๊คิดว่าอาทิตย์หน้าน่าจะเก็บได้เนาะ ไม่รู้จะจำป่าได้หรือเปล่าเนาะ อืม ลิงงอน เดี๋ยวเจ๊พาชมเพื่อนๆ ขออนุญาตพาชมนะจ๊ะทุกท่านนะยังไม่เก็บโอ้โหแต่ว่าเยอะมาก คือเจ๊กำลังคิดว่า ถ้ามีออเดอร์อะ เราจะเก็บได้หรือเปล่านะคะ ราคาลิงงอนนี่เราจะขายแพงกว่านะคะ เราสามารถขายแพงกว่าได้นะคะเพราะว่ามันเก็บยากเนาะ เก็บยากดูต้นเขาสิ ดูต้นเขาสิเตี้ยมากทุกท่านจ๋า เตี้ยมากเกินเหตุค่ะ ดูนะคะ อุ้ยดูนู่น นู่นค่ะนู่น โอ้ยเยอะมากเลยค่ะ โอ้ยเจ๊เพิ่งเคยเจอ ป่าลิงงอนที่ว่าเยอะขนาดนี้นะจ๊ะทุกท่านจ๋าดู โอ้ยนี่ ปาด โอ้ย ดู ปาด ปาดปาดปาดโอ้เยอะจริงๆเลย ดูโอ้โห ดูค่ะทุกท่านเอาไปทำลิงงอนซีลเนี่ย นะคะนี่โอ้โหอีกอาทิตย์หนึ่งนี่เก็บได้สวยงามเลยนี่ โห นู่น เยอะแยะเลยค่ะ ไปนู่นอีกโอ้โห เยอะมาก เยอะมากค่ะอ่ะ วันนี้ก็เป็นถังสีแดงๆอย่างนี้นะ <laughs> จะมาเก็บต่อนะคะ เอาถังสีแดงมามาเจอลิงงอนพอดีเลย มาเจอป่าลิงงอนนะจ๊ะ เจอป่าผลไม้สีแดงค่ะ ป๊อดดูเยอะแยะเลยจ้ะทุกท่าน โอ้โห นี่แต่ว่ามันขึ้นผสม ขึ้นผสมบลูเบอรี่อะค่ะ ผลไม้สีแดง <laughs> ลิงงอน แต่ว่ายังไม่สุกนะคะ อุ้ยไม่น่ามาขึ้นรวมกันแบบนี้เลยอะ แบบเนี้ยเก็บยากนะคะทุกท่านจ๋า นี่ เราก็จะพยายามหลบหลีกนะ จะไม่เก็บ เพราะว่าเดี๋ยวเรา มารอดูตอนเขาสุกเนาะ มันจะสวยงามขนาดไหน นี่เขายังไม่สุกนะคะทุกท่านจ๋า โห มีแบบโหมีสัตว์ป่าด้วย มีสัตว์ป่าเดินในนี้ มีสัตว์ป่าเดิน อุ้ยเดี๋ยวมาสำรวจกัน ป๊อด ป๊อดเถอะโต แดงแดงจ้ะ <laughs> ในใจเจ๊ยังคิดอยู่ว่า มันเก็บยากขนาดเนี้ย จะ รับปากเพื่อนว่าจะเก็บให้ดีหรือเปล่าเนาะ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวลองดูก่อน เพราะว่า ถ้าเกิดเพื่อนๆก็สั่งเยอะนะจ๊ะทุกท่านจ๋าเพราะว่าเวลาเขาสั่งไปทำเอ่อลิงงอนซีอะไรเงี้ย เขาต้องทำเขาต้องสั่งเยอะนะคะ แล้วเราอ่ะไม่แน่ใจว่า เออเราจะเก็บให้เขาได้หรือเปล่าเรื่องของเรื่องเนาะ อุ้ยนู่น ทุกท่านจ๋าเดี๋ยวเราก็พยายามจะไม่เหยียบเขาเราก็พยายามหลีกเลี่ยง <laughs> จะไม่เหยียบเขาดูสิ อุ้ยเนาะ นู่นนะ ต้นเขายังอ่อนๆอยู่เลยนู่นนู่นนู่นไปนู่นอีกโอ้โห นู่น ก็เลยยังคิดอยู่ว่าโอ้มันน่าจะได้อยู่มั้ง <laughs> เดี๋ยวปรึกษากับน้องก่อนว่า เออไหวหรือเปล่า <laughs> ส่วน ช่วงนี้เราก็จะเก็บเอ่อเป็นบลูเบอรี่ก่อนโอ้นี่ตรงนี้มีบลูเบอรี่ให้เราเก็บดูสิทุกท่านบลูเบอรี่ด้วยลิงงอนด้วยเพราะฉะนั้นอ่ะตอนเก็บเราต้องแบบ ดูดีๆไงคะ เนี่ยมันจะยากไอตอนนี้แหละ ตอนที่แบบเราคัดกรองอะค่ะ เราคัดกรองเก็บ เพื่อที่จะไม่ให้สะเทือน เอ่อผลไม้สีแดงอะค่ะลิงงอนนั่นเองเนาะ เพื่อที่จะให้เขาสะเทือนน้อยที่สุดเนาะ อ่ะอุ้ยเจ๊เห็นอะไรเดี๋ยวทุกท่าน <laughs> อ๋อเห็ด เห็ดอะไรไม่รู้อ่ะ อืมเห็นเห็ดไหมทุกท่านสีเหลือง ไม่รู้กินได้หรือเปล่าเนาะแค่เห็นก็เลย <laughs> ส่องกล้องให้ดู สัญญาณเห็ดขึ้นแล้วแหละจ้าทุกท่านจ้าแต่ว่าเจ๊ยังไม่มีเวลาเข้าไปสำรวจเห็ดเลยนะจ้า โอ้ โอ้โหดูป่าสิคะทุกท่าน ดู อุ้ย งึดหลายนะ ดู โอ้โห สำรวจต่อค่ะ อุ๊บ โอ้โหโอ้ดู อือหือ สำรวจต่อเลยค่ะดู ลิงงอนนะจ๊ะ ตรงนี้น่าจะเก็บได้ประมาณ ครึ่งโลมั้งคะอุ้ยเราก็จะพยายามไม่เหยียบเขา ดูนะคะ มันก็จะมีแบบ รอยสัตว์ป่าเดินเนาะ <laughs> เราก็เดินตามเขานี่แหละ รอยเขาเรียกอะไรอะ สัตว์อะไรเนาะตัวใหญ่ๆอะคือ ต่างคนต่างวิ่งนะคะพอเห็น เขาก็วิ่งเราก็วิ่งนั่นแหละค่ะ <laughs> แต่เวลาเขาแบบเวลาเขามีลูกอะเขาจะดุเหมือนกันนะคะ สัตว์ป่าแต่ว่าเขายังไม่ออกมาหรอกค่ะช่วงนี้เขาจะออกมาตอนช่วงประมาณ เขาเรียกอะไรอะ ฟ้า ฟ้าแบบ ครึ้มๆนะคะ โคลงเคลงเนาะ มืดๆหน่อยๆอย่างเงี้ย โอ้โหทุกท่านดูตรงนี้ โอ้โหนี่เจ๊พา เดินดูผลไม้ลิงงอนนะจ๊ะ ลิงงอนแห่งสวีเดนเนาะ เป็นตะซ้อนหลาย เพียหน้าตาเขาเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ ใครที่เคยเห็นแล้วก็ถ้าไม่อยากเห็นก็ กดผ่านไปได้เลยจ้ะโอ้ my god ดู โอ้โห แต่ลูกตัวนี้เล็กนิดหนึ่งนะคะ ลูกอีกเอ่อตรงที่อื่นนั่นอะใหญ่อยู่โอ้ดู โอ้ดูตรงนั้นป๊อด ป๊อดซ้อนหลายพี่น้อง โอ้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 ย โอ้ยเจ๊เพิ่งเคยเห็นนะจ๊ะ เพิ่งเคยเห็นว่ามันเยอะขนาดนี้เอง นี่ ปีนี้เป็นปีของลิงงอนจริงๆนะจ๊ะดู โอ้โหแดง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  แดงเต็มป่าเลยจ้ะ โอ้นี่ตรงนี้ เดี๋ยวตรงนี้เจ๊จะมาเก็บโอ้โหบลูเบอรี่ ทุกท่าน สังเกตดูนี่มันเป็นสี สีดำเข้มเนาะ แล้วก็เป็นสีดำแบบนวลๆนะจ๊ะนี่ คือมันเป็นคนละพันธุ์กันเนาะ อืมลูกดำๆนี่ก็จะหวานมากเลย มันจะเป็นดำๆเงาๆเนาะ เดี๋ยวเจ๊ก็จะมาเก็บตรงนี้เนาะ แต่ตอนนี้แบบหลงไหลมากดู อือหือ แล้วทุกท่านดู ดูต้นลิงงอนสิคะคือเตี้ยมากนะคะดู แล้วเวลาเราเก็บไงคะมันจะลำบากมากเราต้องก้มก้มเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาตอนที่ เราคิดเป็นราคาเนาะ เราก็ต้องคิดตอนที่เราทำงานด้วยเนาะมันหลายชั่วโมงนะคะ เราลงทุนไปหลายชั่วโมงมากเพราะฉะนั้นก็ ตอนที่เรา คิดราคาก็คิดหน้าคิดหลังให้ดีเนาะเผื่อ อการใช้ การ เขาเรียกอะไรอ่ะ สื่อสารปีหน้ามันจะได้แบบดีนะคะราคามันจะได้ดี มันไม่ใช่ว่าเเราอยากขายแล้วเราก็คิดราคาไปแบบ โอ้กันเองมากอะไรเงี้ยค่ะมันไม่ได้คุ้มกับ ค่าแรงที่แบบเหมือนเราเข้าป่าไปเก็บนะคะ คือป่าสวีเดนนี่เขาให้เข้านะคะเข้าไปเก็บ เข้าไปเก็บแต่ก็ รักษาความสะอาดให้เขานี่แหละค่ะ เนาะเขาก็ไม่ได้ห่วงอะไรเนาะแต่ถ้าตรงไหนที่เขาห่วงห้ามก็ไม่ไม่ไม่เก็บนะคะ นี่ค่ะทุกท่านนี่ ผลไม้ที่เจ้พูดถึงนี่ เจ๊เจอแล้ว เจ๊จะให้เพื่อนๆดูตั้งนานแล้วนะ มันคือหยุดร้อนนะคะที่นี่ไม่ค่อยมีนะคะผลไม้นี้มันแพงมากนะ เนี่ยเจ๊ไม่เคยชิมร้านนี้มันแห้ง แห้งก็คือชิมไม่ได้เจ๊เห็นแต่มีต้นเขามีนะ แต่ไม่มีลูกนะคะที่นี่ไม่มีลูกนะคะ มีน้อยเป็นส่วนน้อยอะค่ะ อู้เจ๊เจอละ เจ๊เจอป่าบลูเบอรี่ละเดี๋ยวเจ๊จัดการแล้วนะคะทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้เจ๊ก็ต้องขอตัว ลาไปก่อนค่ะเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูดงนั้นอีกทีหนึ่ง เป็นตะสะอ้อนหลายทุกท่านจ้า ข่อยอยากซื้อมาเก็บเด้อ ถังข่อยอยู่ใส่หึ ห่วยเพิ่นก็อยู่ไก่แท้ หู ก็อยู่ไก่ปานนั่นโอ้ยเนาะ โอ้ย ซ้อนหลายพี่น้อง งึดเนาะ โอเคค่ะงั้นเรามาจบกันด้วยสถานที่ลิงงอนตรงนี้เลยนะคะ เบิ่งแน่นั่น งามขนาดงามอีหลีค่ะ ลาก่อนนะคะเจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายทุกท่านจ้า ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ นี่ สัมผัส โอ้อยากให้ทุกท่านมาสัมผัสเหมือนเจ้มากเลยดู เนาะ ผลไม้ป่า ของฟรีมีอยู่ในป่านะจ๊ะ ขยันเก็บก็มีกิน ทั้งปีนะคะ ถ้าไม่เก็บกินเองก็ ก็ต้องไปซื้อเขากินนะคะ นี่ โอ้ยเนาะ ไปก่อนละค่ะ ไปเจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีนะคะ